แอลคานิทีนมีประโยชน์และโทษอย่างไร แอลคานิทีนเป็นกรดอะมิโนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญไขมันของร่างกาย มักวางตลาดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการออกกำลังกาย เพิ่มการเผาผลาญไขมัน และช่วยลดน้ำหนัก แม้ว่าแอลคานิทีนโดยทั่วไปจะถือว่าปลอดภัยเมื่อรับประทานในปริมาณที่แนะนำ แต่ก็มีทั้งประโยชน์และโทษที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ ประโยชน์ของแอลคานิทีน ปรับปรุงประสิทธิภาพการออกกำลังกาย แอลคานิทีนสามารถเพิ่มปริมาณพลังงานที่ร่างกายมีในระหว่างออกกำลังกายได้ โดยอำนวยความสะดวกในการขนส่งกรดไขมันไปยังไมโทคอนเดรียที่ซึ่งพวกมันจะถูกเผาผลาญเป็นเชื้อเพลิง การเผาผลาญไขมัน แอลคานิทีนช่วยให้ร่างกายนำไขมันที่สะสมไว้ไปใช้เป็นพลังงาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการลดน้ำหนัก การทำงานของสมองดีขึ้น การศึกษาบางชิ้นแนะนำว่าแอลคานิทีนอาจมีประโยชน์ต่อการรับรู้ เช่น เพิ่มความจำและความสนใจ ปรับปรุงความไวของอินซูลิน แอลคานิทีนอาจช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 อันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากแอลคานิทีน ความรู้สึกไม่สบายทางเดินอาหาร บางคนอาจมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องร่วงเมื่อรับประทานแอลคานิทีน การรบกวนการทำงานของต่อมไทรอยด์ แอลคานิทีนสามารถรบกวนการทำงานของต่อมไทรอยด์ และอาจทำให้ภาวะพร่องไทรอยด์แย่ลงได้ เพิ่มความเสี่ยงต่อการตกเลือด แอลคานิทีนอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการตกเลือดในผู้ที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือด อันตรายที่อาจเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต อาหารเสริมแอลคานิทีนอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่เป็นโรคไต เนื่องจากสามารถเพิ่มระดับของเสียที่เรียกว่า Trimethylamine N-oxide TMAO สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าประโยชน์และโทษของการเสริมแอลคานิทีนอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ปริมาณ ระยะเวลาที่ใช้ และสถานะสุขภาพของแต่ละบุคคล เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆ ขอแนะนำให้ปรึกษากับผู้ให้บริการด้านสุขภาพก่อนรับประทานแอลคานิทีน เคล็ดลับกินแอลคานิทีนให้หุ่นดี ไม่มีพุง ไม่มีพัง หลายคนรู้จักแอลคานิทีน แต่ไม่รู้ว่าควรกินอย่างไรให้ได้ผล และปลอดภัย มีข้อแนะนำมาให้แล้วครับ จะมีวิธีกินอย่างไร มาดูพร้อมกันเลย แอลคานิทีนต้องกินยังไงดี หลายคนอาจเข้าใจว่าอาหารเสริมแอลคานิทีน แอลคานิทีน นั้นมีสรรพคุณช่วยลดน้ำหนัก แต่หากจะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะคุณสมบัติของแอลคานิทีนที่แท้จริงคือ เพื่อลดมวลไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และช่วยลดความเหนื่อยล้า การกินแอลคานิทีนเพียงอย่างเดียวจึงไม่ช่วยลดน้ำหนักได้ คุณจึงต้องกินแอลคานิทีนอย่างถูกวิธีควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม จึงจะได้ผลอย่างแท้จริง กินแอลคานิทีนในปริมาณที่เหมาะสมการกินแอลคานิทีนให้ได้ผล คุณจำเป็นต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม เราแนะนำให้คุณควรกินแอลคานิทีนในประมาณ 500-1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเป็นประมาณที่เหมาะกับการลดไขมัน และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย การกินแอลคานิทีนร่วมกับวิตามิน B รวม วิตามิน คอมเพล็กซ์ จะสามารถช่วยเพิ่มโคเอนไซม์ในระบบเผาผลาญ ส่งผลให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น ทำให้คุณลดไขมันได้ดีขึ้นด้วย กินแอลคานิทีนคู่กับคาร์โบไฮเดรต มีงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าการกินแอลคานิทีนคู่กับคาร์โบไฮเดรตปริมาณ 60-80 กรัม จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมแอลคานิทีนได้ดียิ่งขึ้น ส่วนเสริมให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันได้ดี และเพิ่มความอึดในการออกกำลังกายมากขึ้น กินแอลคานิทีนก่อนออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง หากต้องการกินแอลคานิทีนเพื่อลดไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และเพิ่มพลังในการออกกำลังกาย แนะนำให้กินแอลคานิทีนก่อนออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมง และควรกินแอลคานิทีนในตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันได้ดีตลอดทั้งวัน กินแอลคานิทีนต้องระวังอะไรบ้าง อย่างไรก็ตาม การกินแอลคานิทีนก็มีข้อที่ต้องระวังอยู่บ้าง ได้แก่ 1. ห้ามกินแอลคานิทีนมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน เกิดผื่น มีกลิ่นตัว และทำให้อยากอาหารมากขึ้น 2. สตรีมีครรภ์ และคุณแม่ให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงการกินแอลคานิทีน 3. ผู้ป่วยไฮโปไทรอยด์และผู้ที่เคยมีอาการชักควรหลีกเลี่ยง การกินแอลคานิทีนมีความปลอดภัยเกือบ 100% แต่ควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา และรับประทานตามคำแนะนำที่ระบุตามฉลากอ้างอิงข้อมูลจาก https world wide web balance.com https world wide web poppad.com https world wide web bangkokhospital.com.